ง สองร้อยลิตร หนึ่งขวดหนึ่งซอง ลงดินลงให้หมดเลย ลงให้หมดเลยไม่ต้องกังวล แต่เดี๋ยวใบใบพวกใบไม่สวยใบตกกลางก็ปล่อยทิ้ง
ขวดละ ปล่อยที่
อ่า
ออกมา
อืมออกมา แล้วเดี๋ยวใบพวกสร้างใบอ่อนมามันก็จะเป็นใบแก่ไว้แล้วมันพ่นอ่ะ ไม่ต้องกังวลหรอก
มาดูนะคะ
แล้วเราโฉบเราโฉบลำต้นด้วยเพราะว่าลำต้นมันจะได้
ต้นที่เป็นกระนะคะ
อ้วนแล้ว
ที่ไม่
ไม่พวก
โฉบ
สมบูรณ์
ไร
หมดเลย
ต้นเป็นกระ
พวกแมลงอะไรพวกนี้
ไหน
ไม่ต้องกังวลมันว่า
เราจะเล่นไว้นี่เลย
อืมอยู่ตรงหัวมังคุดหัวไอ้หัวเงาะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวดูนะ ถ้าเราลาดดินนะลาดให้ทั่วจริงๆอะ ทุกกิ่งแล้วเราพยายามพ่นเวลาพ่นบนอะพ่นคาน
คนคน
จ้ะ
คนกิน
เออตายทรงพุ่มพ่นให้หมด
คนไล่หมดเลยหนู
ไม่ต้องเออไล่ให้หมดเลยเราอย่ากลัวเปลืองไล่ไล่ให้หมดเลยตายท้องกิ่งและไอ้พวกนี้นะนี่ไอ้พวกนี้มันโฉด มันแดกอย่างนี้เลยเนี่ยแล้วถามว่าเนี่ยไอ้น้องว่าแม่ว่าไอ้พวกนี้นะ
ไอ้ ไอ้ไอ้นี่